สบายดีเด้อพี่น้องอีเนปียกเป็นดัเลยนม่ไข่เลยเด้อดูนี่เท่าไรก่อนแปิ้หญิงแปซิฟผู้ิแปิคนะคะตั้งใจเปนึ่งแปนะคะโค้หวยอยู่กับอันนี้เด้อืมตายลอันนี้ตาทัวอะไรอันนี้วช้นม

เส0 0ป้งเส้น้าเส้นข้าวอะร่องลอยะช่องลอยเส้้าตรีจักรลอยมีลอยหนึ่งลอยหนึ่งเทไรหาสิบพันลอยหนึงหาสิบพันทอดลนึงด่า้เงินเซนเดียวไม่ทำหมเตี้ฮะเต้ยเายต่อ้าวเี้ยเตีเตีนตี้วา้เเเา xong lại cả chân nữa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  đây nữa chân nữa kg nữa chân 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 nữa แนี่ก็ไล่นะไฉันสิวฉันสิบก้ฉันสิบันก็ได้จ้ะเนี่ยฉันไม่บกไบเลยว่ะไ่ไบะอไปเลไปเไปไปเลยไปเนเส้นหนึ่งนเส้นหนึไปเลยอา้ย่ก็เอาเอาเอามาซ้อมสมเงินอยู่บ่เลย

ชอ่างพันัวน้อยๆมันออกบอกเบอร์อดียวไม่หยบอ้เราสอบหน่อยฮะชอบน้อยชอบหน่อยเอกโอ้ตัวทั้งอย่างใช้ทั้งอย่างตีหัวจบอ้อยังันได้ซะอ้ยังอันหนึงยังอะไรปะไหิบมไ่เอาบอเอามาซื้อไปกเอาตุตุล้ด

น่าไปได้ตัวนี้เส้นเส้นเร่งข้ากาตันี้ก็เส้นเรื่องเอาใส่ตัวนี้เนี่ยเอาน้ำเล่าเลยได้สักโอเคใส่เบื้องตัวน้อยเดี๋ยวน้องลายนะจะเบ้งนี่โอ้ยเปิดแล้วดูคุยลองเทใส่เบื้องเอาน้านี่นะค่ะทุกคนนะเอาปีนออกเมาสจิโร่ขนาดได้ปีนออกเอ้ยเออ

ใช่หรอพ่ออยู่บง no ินเทออกนับเทออกนับไหมพ่อนบะ้รพ่อบัลลังกนเส้นเอานี่เทส่นันักหรลเท่วันเดียวนี่ใส่ป่ะใส่เียใส่เนาะเลเลเล่เลยเลยเล

จะมากนี่ทะเลเ่็ดปวกันเส้นหนึ่งเลี่ยตวกันคาดอานอกเขินเนาะตัวคาร่าเอ็ดปวกันดอกนหน่อยๆหน่อยๆสื่อเมื่อภาคเมย์อยู่นั่นแหละอยู่บาทเพราะว่าสื่อเมื่อบ้านเด้ ทันลงตีทันาจะมาเม่เ no, ม no, no, no. <The> ื่อเมื่อน oh. ้ำซีนโอ้บดายโลอไปเมาอะไรที่หล่อพี่น้องปม่ได้นะคยมาสีเอแบงสอเมื่อไห้ไม่ไกลน้าไม่ไค่ะโอยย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 ้ยยอยย เซ่เนอนนึงนะเด็กขหันมะเกลายหนึ่งอย่างมเกลาหันน้ำเดียวนขมันบหหดได้เงินปลไข่กนสุราชีโลน้เดีไขายต้องคนใส่ม่ไัน่เพราะปนเรใเนอะอะไรนะน้อเสนหนึ่งเขาบอกอยากได้เซนหนึ่งน้อยัง

ก็งานสาบไปค่ะไปโล70สาวเขาเพิ่ค่า,ากิโลจักเอรี่บือเหรออะไบอลกมนึกอนี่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 บี่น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 ีนี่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 

เสนาเนาะอ้าวใจเหมือนดทใจ่านเหมือนผ่านติมเลยเลยบ้าซีอนต์ต้นผมานลนิวยูมันคือเรอันนี้แหลบปคิใดออันนั้นที่เราจเดือนเขาไปหาอยู่แถวไหนคือไหนแท้ ถ้าไลยได้จีอเด้อันทีเลยไงบ่กหัดลยแล้วเนาะมันเป็นกรัวไวุดลายเลยซี่ือเมื่อภาคไม่เท่าอันเลยมันบอกหัดไค่อยๆคยจะคือคอยอยู่ได้เือไโอ้ไปเด็กมันบินเนาะจีดอนี่นเนาะเมื่อสายแม่ให้บาสเซโอ้ยเียร์อย แตลน้องวนไวอะไรไปนี่รถเงินแล้วพอดีสามแสนสามจ้าจาละแสนบของเราจ่าซีฟของเอ้ไปเลยคุ้มใจคนนี้อะไรนี่เ็สนีเอเบนผ่นดีเ่เลย่ไเวาสนี้เจ้าวาไหเไหนฉนีงหเอ้

อ้าวเพยยี่ขนาดเบืองหยานหยันพอๆนี่ขนาเบืองเบืองหอดีบอก้วเชื่อ็บหัวก็มาใหม่ที่เก่ง่ะ กบโอ้หน่มใม่กระสือเฮ้ยหน่าใหม่ย่เหื่อนตรงนี้อกระสือเลยกระสือที่รอตัวเนี้ไปผัวกินีหน้าตาเลหน้าฝาโอเคอมหาที่บอกบตลาดอ่าคือืนเว้นีบิ้เบิ้ยอดเท่าเเออของบาวตี้คือสิเบิ้ ไลยแซนเติบยิ่งขนาดไขปลาซูกะไล่ไข่อันสดปลาของสด้าไดนหอดิไรนะพ่ากันกี่อกขนาดนั้นเบเกี่ยงเงินในกบเบดคือกันนะผู้กายที่ใแต่ว่าอยู่นี่อันบ่มีเงินโอนเนาะขายเราโอ้หอ้อโอ้โอคอออออโอ้ออออออ

ก็ผู้กินจนหนาไมต่อเลยนะ้กิต่อเลยนะเนี่ยกิ้้อแต่ว่ามันเก่งไรกูม่ได้ต่อยังสุหยาน้เราบอกเอาไปกบเนไมลยเมันหลอนะสกิน่เดี๋มื่อหใส่ขี้ใส่ตุ้เย็นเบื้องตมันใต้บอกไงไก่น้ำเหชดกินเองน้ำมะอยู่น้ขัวใส่แล้วก็ใส่น้ำมันเล็กน้อยเนาะ คลไข่แบบทอดอะไร mm hmm. แต่น้ำมันจังะน้อยน้อยกินแบบ mm hmm. สุดยอดเลยนะจะใช้ยังไงบ้างถืออา้าวจิรอค่ะใส่กระตานี่เนี่ยโบถืออา้ออาวเจตกระตามันสิตายมันเต็มไปถือทางดังถือใส่ยตาคนโอเค okay, พี่น้องไปเดินทางต่อจ้านับนับเลยรวนกันเดินทางต่อพี่น้องเผาซาลาวันบาน mm hmm. ้านเอาเนาะ

กโลยนะไ้รนะพวก่ได้ไ่น่ไแมันเอาอัดเ่มันก็้เนาะจะปกจะเขียดเนาะไปะพี่นนอง ใส่ห้องฝากซื้อไห่ไม่ไก่นะผูเชื่อว่าพี่น้องไปทิพต์กลางเต็นท์นอนทิปนี้ผูเชื่อว่าม่วนกว่าปีก่อนทิพก่อนปีก่อนเนาะคนายนี่ครับี่่แนเพื่อนนี่ก็กินเต็มทีม่วนกันม่วนซื้อนี่ฮะน้องน้องนนตัดแสงกันจนเนปีอ่ะคุณลูจนจนนาสีนะมันยังเกินนะเมาค้าง and my jam